ไม่จบง่ายๆ แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน พุ่งติดเทรนด์ทวิต หลังช่องวันยันความบริสุทธิ์เพิร์ธวันนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องวัน สามสิบเอ็ด ต้นสังกัดของนางเอก เพิร์ธวีริศราตั้งกิจสุวานิช ได้ออกแถลงหลังมี แฮชแท็ก แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืน โดยต้นสังกัดได้ออกมาชี้แจงว่า เพิร์ธวีริศราได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ต แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง ในฐานะแฟนคลับที่มีความชื่นชอบแจ็คสันหวังในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท Magic One วี ไอ พี Package ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษ คือบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต โซน Standing A หนึ่งใบ การเข้าชม Sound Check Party โอกาสสุดพิเศษในการถ่ายรูปตัวต่อตัวกับแจ็คสันหวัง เพิร์ธได้ทำตามเงื่อนไขดังกล่าวของบัตร Magic One วี ไอ พี Package ซึ่งหลังจากที่มีการถ่ายรูปกับแจ็คสันหวังเสร็จสิ้น มีทีมงานของคอนเสิร์ตเข้ามาแจ้งว่าเธอมีสิทธิ์ได้รับเลือกให้เป็น Lucky Fan และขอ contact ไลน์ไว้เพื่อใช้ในการติดต่อ ซึ่งเพิร์ธไม่ทราบถึงวิธีในการคัดเลือกของทีมงาน จนกระทั่งถึงเวลาเข้าชมการแสดง จึงมีทีมงานติดต่อมาตามที่เป็นข่าว เพิร์ธยืนยันว่าเพิร์ธกับทีมงานคอนเสิร์ตไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และเพิร์ธไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆ ในการได้รับเลือกเป็น lucky fan ของคอนเสิร์ตดังกล่าว ทั้งนี้ค่ายเตรียมฟ้องหากส่งต่อข้อความที่ไม่เป็นความจริง หลังจากที่ช่องวันแถลงเรียบร้อยแล้ว ทางทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่สองประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมทั้งมีหลายคนแสดงความคิดเห็นประเด็นดังกล่าว และมองว่าสิ่งที่ค่ายพูด สิ่งที่เพิร์ธพูด และสิ่งที่ผู้จัดแถลงนั้นไม่ตรงกัน โดยหลายๆคนทวิตข้อความแสดงความคิดเห็นว่าเพิร์ธไม่ได้ล็อกสิทธิ์ให้เพิร์ธตกใจเหมือนกัน ค่ายมีทีมงานติดต่อเพิร์ธว่าได้ lucky fan เอ จี อี สุ่มเลือกอย่างยุติธรรม อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้แกดูดีขึ้นมาเลยอะ สรุปแล้วก็คือ แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน ไม่ใช่ลัคกี้ให้แม่พอสอจีนสาบนางเยอะๆ เพียงเพียงทีมงานมาขอ contact ไลน์เท่ากับล็อก ให้ contact ไลน์แก่ทีมงานเท่ากับรู้เรื่อง ขอคำชี้แจงจากทีมงานด้วยค่ะ แบบนี้แหละเรียกล็อก แล้วบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรที่เธอให้ไลน์อะ เท่ากับดีลกับทีมงานจ้า แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน โยนไม้ต่อให้ผู้จัด คิดว่าไงคะต้นสังกัดเขาหมุนหวยไปล็อกที่ วี จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟน